ทุกคนฟังผมนะ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อคืน ผมไปถ่ายวิดีโอในบ้านร้างเก่าแก่แถวชานเมือง บ้านหลังนั้นมีประวัติว่ามีคนตายอย่างปริศนา ผมเข้าไปข้างในพร้อมกล้อง ติดตั้งไฟส่องสว่าง แล้วเริ่มสำรวจแต่ละห้อง ทุกอย่างเงียบสงัด น่าขนลุก ผมเดินไปถึงห้องโถงใหญ่ จู่ๆไฟก็ดับพรึบ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ผมสบถออกมา รีบเปิดไฟฉายจากมือถือ ส่องไปรอบๆ ปรากฏว่าเห็นเงาดำวูบผ่านหน้ากล้องไป ผมตกใจมาก ผมรีบเปิดวิดีโอที่ถ่ายไว้เมื่อกี้ดู ปรากฏว่าเห็นเงาดำจริงๆ มันยืนอยู่ข้างหลังผม ตอนที่ผมกำลังพูด ผมขนลุกซู่ รีบออกจากบ้านหลังนั้นแทบไม่ทัน แต่เรื่องมันไม่จบแค่นั้น พอกลับมาถึงบ้าน ผมเปิดคอมพิวเตอร์เพื่อตัดต่อวิดีโอ เงาดำนั้นก็ปรากฏขึ้นมาในจอ มันตามผมมาจริงๆ ตอนนี้ผมไม่รู้จะทำยังไงแล้ว ผมกลัวมาก ใครเคยเจออะไรแบบนี้ ช่วยบอกผมทีว่าผมควรทำยังไงดี คลิปนี้มีของจริง